จะมีจะมีหน้า TikTok ค่ะ หน้า TikTok หนูมันจะมี
อ๋อ
แฟนหนูตลอด
อ่า
หนูก็ไม่สนใจหนูก็แบบไม่ค่อยคุยเลยที่แบบทักมาประมาณแบบนี้ แล้วก็มีคือล่าสุดเนี่ยเป็นไลน์เขาแน่นอนเพราะว่า
อ่า ไหนลองเปิดดูสิ
คือคือเขาเขาขายของด้วยเขาขายเป็นอะไรเขารู้ตัวค่ะเขาก็เปลี่ยนชื่อไลน์แล้วก็ลบ story ทิ้งแล้วเขาก็มาเปลี่ยนลบในแอปไอหาคู่อะค่ะ ก็คือเขาเขาก็ใช้รูปนี้หลาย
เขาก็ใช้รูป
ๆ หลาย ๆ รูปเหมือนกัน แล้วก็มีคนทักมาเหมือนกันว่าค่ะ
อ๋อเป็นเป็นชุดเครื่องแบบแบบนี้เหรอ
ได้ถ่ายหมดเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ให้กูขยายไหมให้คนได้ติดต่อเราเข้ามาซึ่งเอ่อที่เราลงไปแบบนั้นปกติไหม จริงแล้วเราเอ่อเราทำทำงานโรงเรียนนี้เลยอ่า
ก็คือเขาพยายามแบบ พยายามจะขอเจอขอนัดเจอหลายครั้ง แต่หนูก็แบบไม่ อันนี้คือเริ่มต้นที่จุดประเด็น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อยากไปดูดนมจังพี่พูดตรงไปบางทีก็ไม่นึกถึงเครื่องแบบที่ใส่เขาไม่นึกถึง แล้วเขาก็บอกว่าเขาลาออกแล้ว แต่มันไม่ใช่
ว่าไม่ได้เป็นทหารทหารนานแล้วอ๋อนึกว่ามีใครถ่ายอ๋ออ๋อก็เลยเป็นแบบนี้
ค่ะ
อันนี้พรุ่งนี้วันนี้ต้องมีคนไปติดตามใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
งานถ่ายแบบเยอะไหม
ช่วงนี้ไม่เยอะ
ใช่ไหมโอ้ยกขวดเบียร์มันจะแสบเลยต้องบอกแบบชิมด้วยกันนะว่าดูหิวเบียร์เลย
ที่หนูโพสต์วิดีโอนี้
ในคลิปในคลิปต้นเรื่องอยู่ไหน
คือเมื่อคืนนะคะเขาทักมาก็คือหนูอะโพสต์รูปแบบเป็นวิดีโอตามกระแสนะคะก็
เออ
มันก็ตตลกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบเหมือนแบบอุ้มลูกเอาแต่เอาตุ๊กตามาอุ้มลูกประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้เขาก็เลยเขาก็เลยทักแชทว่าคือแบบขอดูด
นม
นมหน่อยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้คือแบบก็คือเขารู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นสาวประเภทสอง
อืม
หนูก็เลยถามว่าคือแบบ ถ้าเกิดหนูไม่ใช่ผู้หญิงเอ้ยไม่ใช่สาวประเภทสองแต่เป็นผู้หญิงแท้
อืม
พี่จะกล้าพูดแบบนี้กล้าถามแบบนี้กับหนูไหม
อืม
ค่ะแล้วทีนี้เขาก็หนูบอกว่าหนูเป็นคนเฮฮาเป็นคนสนุกแต่หนูก็ชอบคนให้เกียรติหนูเหมือนกันประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้เขาก็ยาวมาเลยค่ะ เขาก็ พูดแบบ ถ้าว่าไม่ให้เกียรติเขาจะไม่คุยต่อ อะไรอย่างเงี้ย คือหนูก็เลย คือตอนนั้นคือหนูยังไม่ได้เปิดอ่าน แล้วทีนี้หนูมาเปิดอ่านหนูก็พิมพ์กลับไปว่า คือแบบพี่ก็พูดอะไรไม่ ไม่แบบไม่เกรงใจเครื่องแบบพี่เลยเนาะ ยังเต็มยศเลย อยู่เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ
แล้วหลังจากนั้นก็เหมือน เหมือนเขาปี๊ดอะ เหมือนเขาขึ้นอะ แล้วเขาก็ยาว ๆ ลงไป แล้วสุดท้ายเขาอะไม่คุยต่อแล้วเสียเวลาเย็ด
อืม
หอยหีบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วเขาก็บล็อกหนูไปเลย
ๆ ๆ
แล้วพอบล็อกหนูก็ไปโพสต์ลงในกลุ่ม แล้วทีนี้ ค เหมือนเขาจะรู้ตัว เขาก็ลบทิ้งหมดเลย
อืม
แล้วก็เปลี่ยนรูปโพรไฟล์ เปลี่ยนอะไรทุกอย่าง
ครับ
ใช่
คิดว่าเขาได้ LINE ไอ ดี เรามาจากทางไหน?
หนูว่าน่าจะเป็นแอปหาคู่ค่ะ ก็คือเป็นแอปแอปหนึ่ง
อืม
ก็คือ เพราะว่าคือในแอปนั้น ก็คือเขามีรูปของเขาอะหลายรูปมาก ไม่ใช่รูปในเครื่องแบบ เป็นรูปแบบธรรมดานี่แหละค่ะ
อืม
แต่เขาจะหัวเกรียน
อืม
ค่ะ ก็คือ แต่ก่อนก็คือน่าจะประมาณ หกเจ็ด เดือนที่แล้ว แต่ไม่ได้คุยกันตลอดนะคะ คือเขานาน ๆ เขาจะทักมา หนูก็
อือฮึ
ไม่ได้ตอบ ไม่ได้คุยกับเขามากมาย
อืม
ประมาณนั้นน่ะค่ะ
แล้วทีเนี้ยพอหลังจากเกิดเรื่องแบบนี้มีคนมาทักมาบอกเราไหมว่า เคยเจอมีเหตุการณ์แบบนี้?
มีค่ะ
เออ
มีประมาณ สาม คนค่ะ
สาม คน เขาบอกว่ายังไงอะ?
เขาบอกว่า คือเจอเหมือนกันค่ะ ก็บอกว่าชื่อคนนี้ใช่ไหม ชื่อแมทใช่ไหม ชื่อเฟซชื่อนี้ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อา
แล้วบางคนก็บอกว่า ล่าสุดเขาก็ทักมาแบบคุกคามเหมือนโรคจิต ขอแบบ ขอเจอ ขอนัดเจอ แล้วก็แบบ
<unintelligible>
เชิง สิบแปด สิบแปด บวก อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ดูแล้วเขาเป็นทหารจริงไหมคิดว่า?
เป็นค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนมีคนในเครื่องแบบทักมาหาหนูในเฟซเหมือนกันว่า เอ่อ เขาเป็นทหาร แต่ตอนนี้เขาเป็นยศนายสิบค่ะ
อ๋อ
ยศนายสิบอยู่ที่ค่ายศรีพัชรินทร์ ขอนแก่นแต่ปัจจุบันเหมือนเขาอยู่กับนาย
อา
เขาขับรถให้นายอะค่ะ
อ๋อ
แต่หนูแคปหน้าจอไว้ไม่ทัน เพราะว่าพอเขาบอกหนูเสร็จปุ๊บ เขาก็ยกเลิกข้อความเลยค่ะ
อืม
แต่เป็นคนในเครื่องแบบเหมือนกัน ทักเฟซมา
อืม แล้วเกิดเหตุได้แจ้งความไหม?
คือพอตอนนั้นหนู หนูไม่ได้คิดว่าหนูจะไปแจ้งความ แต่ว่าคือพอหนูคิดว่าหนูไปเจ ไป จะไปแจ้งความ ก็คือแบบเห็นบอกว่าแบบ เอ่อ เขาอยู่กับนายด้วย หนูก็เลยคงแบบคงทำอะไรไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
อืม ไม่ ก็เลยยังไม่ ไม่กล้าแจ้งความ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วต้องการให้เขาขอโทษไหมครับ?
คือต้องการให้เขาขอโทษค่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่คือแบบคุณพูด คุณพูดคำพูดของคุณน่ะค่ะ มันเหมือนแบบคุณแบบคุณเหยียด คุณไม่ให้เกียรติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเพศไหน
อืม
ๆ คุณก็ควรให้เกียรติ อีกอย่างคุณเป็นผู้ชายอกสามศอก เป็นทั้งแบบ ไม่รู้ว่าเป็นทหารจริงหรือทหารปลอม อะไรอย่างเงี้ย แต่ใน ในเมื่อคุณใส่เครื่องแบบแล้วอะ คุณน่าจะแบบให้เกียรติเครื่องแบบคุณมั่ง แต่เขาพูดเลยนะว่า เขาไม่ เขาไม่กลัว ไม่แบบ ไม่เกรงเครื่องแบบเขา เขาว่า
อืม แล้วเรื่องการคุกคามทางเพศแบบนี้ อยากจะฝากอะไรถึงสังคมขนาดนี้
ก็ฝากคือแบบ ก็คืออยากให้แบบ อยากให้ทุกคนแบบเปิดกว้างกว่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ส่วนมาก ส่วนมากก็เป็นผู้ชายเนี่ยแหละค่ะ คือแบบเห็นสาว เห็นที่เป็นสาวประเภท สอง ก็คือเขาก็จะคิดว่าแบบ
อะไรก็ได้
อา ใช่ค่ะ ยังไงก็ได้ จะง่าย อะไรเงี้ย แต่ทุกคนมันไม่เหมือนกัน เข้าใจอยู่ว่าคนเรามันร้อยพ่อพันแม่ ความคิดมันไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
แต่บางที อย่างเช่น หนู อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคน เซนซิทิฟ กับเรื่องแบบนี้
อืม
แล้วก็เป็นคนไม่ชอบ ถึงหนูจะเล่นแอปหาคู่
อืม
แต่แอป แอปหาคู่ คือหนูแจ้งไว้ว่า คือโรคจิตลามกไปไกล ๆ จุด ๆๆ
อืม ไม่ชอบ
ใช่ ไม่ชอบจริงค่ะ
อืม